พอล้อหน้ามันขึ้นถนนปุ๊บก็หมุนขวามาเลย หมุนขวามา หมุนขวามานี่เบิ้งล้อนั่นแหละหมุนมาครับหมุนมา ยังหมุนหลายเกินไปมันสิตกทางนั่นแหละค่อยๆมาเรื่อยๆ มาเลยมาตรงมาเพียตรงมาก่อน เนี่ยปรับมานี่ปรับมานี่เบิ้งพี่ครับเบิ้งพี่ เยี่ยม พอ ถอยหลังไปเรื่อยๆดูสัญญาณมือเด้อ ถอยหลังให้มันปลอดภัยในถนนที่เราเห็นแล้วก็ดูสัญญาณมือผมยกขึ้นให้หยุดเดินหน้ามาหาผมได้ ไป เราสอนทุกพื้นที่จริงๆครับผมครูต้านี้ไม่เหมือนใครในประเทศนี้ในโลกนี้นะครับ สอนนี่คือสอน จากสถานการณ์จริงนะครับ ถ้าไปสอนแต่ในสนามไม่เป็นแน่นอนครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งที่สอนให้นะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆรูปแบบจนกว่าท่านจะมั่นใจว่านะครับท่านขับรถได้นะครับ ขับรถเป็นอย่างเพื่อนเขานะครับ นี่ทบทวนสเต็ปก่อนที่จะออกไปข้างนอกก็ครับว่าตื่นเต้นหรือเปล่านะครับ ตอนเดินหน้ามาหาผมให้ ปล่อยเบรกเร่งคันเร่งนิดนึงนะกะเร่งให้มันเร็วขึ้นนิดนึงแล้วก็มาหยุดตรงที่ผมยืนแค่นั้นแหละถอยหลังอีกรอบนึง เร่งให้มันมั่นใจนะครับอันนี้เป็นการเช็คสตินะครับเช็คว่ามือใหม่ยังดีอยู่เหมือนเดิมไหมครับยังคงที่นะครับลักษณะการขับปลอดภัยหรือเปล่านะครับเราต้องดู เบี้ยวไปนิดนึงนะครับ สังเกตไหมว่ารถมันเบียดซ้ายเพราะเนื่องจากว่าเรากลัวชนข้างหน้า เห็นปะ อย่าไปกลัวผมให้วิ่งมาหยุดเฉยๆเห็นว่าขันว่ามันสิตามฝั่งซ้าย ถอยหลังแก้ไขนิดนึง ดูนะครับนี่แหละคือความเป็นมือใหม่นะครับ นี่ถ้ามีอะไรที่มัน อันตรายกว่านี้ก็คงเบียดชนนะครับ ต้องจอดแบบปลอดภัยด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไป ข้างนอกแล้วนะครับออกถนนแล้วนะครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่โลโก้สีแดงๆด้านขวาตรงนี้นะครับ